สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกันย์ประจำวันที่ 1-7 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ เริ่มต้นเดือนกุมภาพันธ์นะคะ สัปดาห์นี้ ชาวกันอาจจะมีเรื่องของการตัดสินใจนะคะ เรื่องของการใช้เงินนะคะสำคัญอยู่ บางคนอาจจะมีเรื่องของการ ทำงานเดินทางแล้วมีโอกาสได้รับเงินก้อน เงินกำไรนะคะบางคนที่มีปัญหาติดขัดมานานนะคะ จะได้พบเจอที่ปรึกษาหรือว่าทีมงานที่พร้อมจะช่วยเหลือ ให้คุณให้โชคกับคุณได้นะคะ ขอให้คุณเปิดใจรับฟัง แล้วก็ เอ่ยปากขอความช่วยเหลือนะคะ สัปดาห์นี้ชาวกันก็จะเป็นที่รักที่เมตตาเอ็นดู แล้วก็ทุกคนพร้อมจะให้การช่วยเหลือให้คุณรู้สึกสบายใจมากขึ้นนะคะรวมทั้งได้รับโอกาสดีๆเข้ามาใครที่ตกงานมองหางานหรือทำงานอยู่แล้วนะคะ จะมีโอกาสดีๆเข้ามานำเสนอ หรือมาแนะนำบอกต่อนะคะ อาจจะมีเพื่อนมีบริวาร มีผู้ใหญ่ให้โชคนะคะ ก็ขอให้คุณเปิดใจ รับฟังลองตรองดูอาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะได้โชว์ฝีมือก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือใครที่อยากเจรจาต่อรองเรื่องของธุรกิจเรื่องของผลประโยชน์ เงินเดือนที่เพิ่มขึ้นนะคะ คุณสามารถลุยเพื่อเจรจาได้เลยนะคะ สัปดาห์นี้เหมาะกับการลงทุนและเปิดกิจการนะคะ ใครที่เล็งมานานก็ถึงเวลาแล้วนะคะ เรื่องของการเงินมีเกณฑ์จะได้โชคลาภฟุกๆนะคะ หลายรายก็จะมีเงินใช้ไม่ขาดนะคะ ถือว่ามีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ใครที่อยากกู้เงินหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของการผ่อนซื้อของสำคัญสำคัญนะคะ ก็เป็นสัปดาห์ที่คุณจะติดต่อ หรือว่าซื้อของชิ้นใหญ่เข้าบ้านได้นะคะ เรื่องของสุขภาพนะคะ ใครที่เจ็บป่วยก็จะฟื้นตัวแล้วก็มีอาการที่ดีขึ้น ส่วน ชาวกันทั่วไปนะคะ โดยรวมก็ถือว่ามีพลัง มีสุขภาพที่ดีนะคะ ทำให้คุณมี เวลาแล้วก็มีสติปัญญาในการแก้ปัญหาการทำงานได้อย่างเต็มที่นั่นเองค่ะ คนโสดนะคะ ถ้าพบรักหรือว่ามีคนที่สนใจคุณอยู่นะคะ เขาอาจจะเริ่มแสดงออกหรือว่าเริ่มเปิดตัวเปิดใจให้คุณรับรู้นะคะ อาจจะมีการ มาเล่นกันนะคะ มีการสัมผัส มีการพูดคุยกับคุณมากขึ้นนะคะ คุณอาจจะรู้ได้เองว่าคนนี้ชอบคุณอยู่ หรือเป็นคุณเองนะคะ ที่ต้องทำแบบนั้นเพื่อแสดงความจริงใจนั่นเองค่ะ ท่านที่มีคู่แล้วจะมีความเป็นปึกแผ่นในครอบครัวมากขึ้นนะคะ มีโอกาสได้พูดได้เคลียร์ปัญหาที่ค้างคาใจมานาน หรือมีโอกาสได้ ซื้อของสำคัญสำคัญเข้าบ้านนะคะ มีเรื่องของคนรักให้โชคด้วยนะคะ ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่แฮปปี้มากขึ้นในครอบครัวค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ